โฟร์วินวันนี้เราเจอกับก้องธรณี
ครับ
ภาคอะไรภาคสองหรือภาคสาม
ภาคสองครับ
ภาคสองวันนี้ร้อย
สิบสอง
สิบสองแหม่ครั้งแรกเลยมาเกินหนึ่งจุดสองนะ
ครับ
ก็ซ้อมอยู่กับพ่อเหมือนเดิม
ครับ
กี่วันรอบนี้
ก็เดือนกว่าๆครับ
ชกมวยถึงร้อยยังตอนนี้
ก็หกสิบเจ็ดสิบครับ
หกสิบเจ็ดสามไฟต์หลังเราชนะกี่ไฟต์
ชนะสองเสมอหนึ่ง
น้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
ห้าสิบห้าให้หก
อ่ารอบนี้คุมกิโล
คุมสี่โลกว่า
อ่ะคนจังหวัด
ก็ปทุมครับ
อ่ะฝากไปกับเชียร์นะครับ
ก็ฝากเชียร์ฝากให้กำลังใจด้วยครับไฟต์นี้จะไม่ทำให้ผิดหวังไม่เหมือนไฟต์ที่แล้วแน่นอน
โอเคขอโชคดีครับผมไป กล้องเอ้ย
ก้องธรณีบอล
ชื่อ วันนี้เจอใคร
เจอกับโฟวินครับ
ภาคไหนภาคสามไหมเนี่ย
สอง
สองเสมอครั้งหนึ่งไหม
ครับ
ล่าสุดได้เสมอไหมวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสอง
วันนี้ร้อย
สิบสอง
มาเมื่อเช้าเป็นไง
เริ่มนิดหน่อย
ตอนนี้ผ่านแล้วนะก็ไปซ้อมอยู่กับ เนี่ยดอกไม้พงไม้ป่าพวกไอ้ยอดแชมป์ไปนะของพี่สันติเขานะกี่วันเข้ามา
สองอาทิตย์ครับ
เราไงฝีมือหรือไง
ฝีมือ
คู่ต่อสู้ก็น่าคล้ายๆกันนะเราชกมวยมารวมๆน้ำหนักปล่อยๆปีนี้เราอายุ
หกสิบแปดครั้ง ห้าสิบสี่ สิบแปด
สามไฟหลังนี่ชนะมาไงเนี่ย
ชนะสองครับเสมอหนึ่ง
ชนะสองไฟหนึ่งเอ้าคนจังหวัด
อุบล
อ่ะฝากไว้กับเชียร์นะครับวันนี้
ฝากชาวอุบลช่วยเป็นกำลังใจเชียร์ด้วยครับ
ไอ้วันนี้มันมีเชงเข็มใครวะอ่าโอเคขอโชคดีน้องชาย